สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง มาพบกับบ่าวต๋อย กกอกคนเก่าคนเดิมนะครับผม มาหาเห็ดนะครับวันนี้ โอ้ย ไม่ใช่เหยียบจนเปื่อยหมดแล้วบ่ นี่ เดินกายไปเมื่อกี้นี้ เดินผ่านไปนะครับผม เมื่อกี้นี้เดินผ่านไป เดินกายไปนี่ไม่ใช่ โอ้ย เจอเยอะเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ โอ้โห นะครับ มันเปื่อยหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องนะ มันแก่แล้ว เห็ดมันแก่แล้ว เปื่อยแล้ว ตัวนี้ยังไม่แก่อยู่นะครับผม ยังไม่แก่อยู่ ยังไม่เปื่อย ตัวนี้ยังไม่เปื่อย โอ้โห เยอะแยะนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เยอะแยะ ยังไม่เปื่อย ยังไม่แก่นะครับผม โอ้ย กำลังจะ โอ้ ตะเปาะแตะแอะอยู่ ยังไม่เปื่อยครับ ไม่เปื่อย นี่ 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 เอาทีเดียวหกดอกเจ็ดดอกเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ทำไมเยอะเหลือเกิน นี่ นี่ พ่อแม่พี่น้องนี่ ไม่ได้เหยียบนะครับ ไม่เหยียบ พ่อแม่พี่น้อง ไม่เหยียบ โอ้โห เอาใส่กระเป๋าดีกว่า ไม่เหยียบ ไม่เหยียบครับผม ไม่เหยียบ นี่ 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 อะไรกันนี่ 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 โอ้ย มันเปื่อยหมดแล้วเนี่ย มันเปื่อยหมดแล้ว ยังไม่เปื่อย ยังไม่เปื่อย นี่ครับผม นี่ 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 ยังไม่เปื่อย นึกว่าเปื่อยแล้วจะเหยียบ ไม่เอาดีกว่า สองดอกนี่ไม่เอาดีกว่า เอาแต่ดอกสวยๆ ดีกว่า เอาละครับพี่น้อง ทีนี้มาหาเห็ดกันนะครับผม กับบ่าวต๋อย กกอกคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ หาเห็ดกันนะครับผม ดูสิ ดูสิ จะหาเจอไหมเอ่ย หาเจอไหมเอ่ย หามันเจอแต่มันจะใช่หรือเปล่า หากัน หากัน พ่อแม่พี่น้องมาหากัน เอาละครับผม พ่อแม่พี่น้อง ทีนี้หาเห็ดหาขอนกันดีกว่า มา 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 พี่น้อง โอ้ย ป่าก็รกเหลือเกิน พี่น้องเอ้ย ป่าทำไมรกเหลือเกิน มันน่าจะไปไหมพี่น้อง มันเปลี่ยวเหลือเกินนะ โอ้ย เสียว มันเปลี่ยว รกก็รกนู่น พ่อแม่พี่น้องนะ รกก็รกนะครับ ไม่รู้มาทำไม บ่าวต๋อยมาคนเดียวนี่ โอ้ย ดูเห็ดก็ได้เยอะแยะ โอ้ย เยอะแยะเลยเนี่ย จะเต็มตะกร้าเข้าแล้ว เออ มันใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ไปเอาดีกว่า เห็ดแค่นี้ก็กินไม่หมดอยู่แล้ว เยอะเหลือเกิน เดี๋ยว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว พ่อน้อง เห็ดแดงอีกแล้ว เห็ดน้ำหมากนะครับ บ้านกกอกเรียกเห็ดน้ำหมาก เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ย ฉายาบ่าวต๋อยเหยียบจนมุ่นซะเนาะนี่ เกือบไปแล้ว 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 นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ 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 โอ้ย กลัวเกือบเหยียบนะครับผม ระหว่าง ขอโทษ เท้าบ่าวต๋อยกับเห็ดนะครับผม เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว มีเสียวนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง มีเสียว เอาแล้ว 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 นี่หนึ่งดอก นี่สองดอก พ่อแม่พี่น้อง สองดอก โอ้ย นี่ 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 พ่อแม่พี่น้อง สองดอกแล้ว สองดอกแล้ว มีอะไรอีกไหม เห็ด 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 เอายัดใส่กระเป๋าดีกว่า ยัดใส่กระเป๋า เห็ด ไปหาพ่อแม่พี่น้อง ไปหาก็เสียวนะพ่อแม่พี่น้องนะ เสียว มันป่ารกดงดิบ มันป่ารกดงดิบเหลือเกิน มา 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 พ่อแม่พี่น้องนะ เมื่อกี้นี่ตั้งเยอะตั้งแยะเลย นี่ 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 เห็ดอะไรมันไม่เอาดีกว่า เห็ดนี่ เห็ดไม่แดง ไม่เอาดีกว่า ต้องอยากได้แต่เห็ดแดง โอ้ย เปื่อยหมดแล้ว ไม่เอาดีกว่า ไป ลงไปหาข้างล่าง ไปอยู่บ่ มันรกๆ แบบนี้ โอ้ย มาก็มาแต่ที่รกๆ ที่ไม่รกไม่มา โอ้ เดินไปก็เสียวไป พ่อแม่พี่น้อง ไปหาเห็ดกับบ่าวต๋อย ปะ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  โอ้ เสียงนกก็ร้องเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวเหลือเกิน พ่อแม่พี่น้อง นกแบบนี้ บ้านกกอกเรียกนกปลิวขนจุกนะครับผม นกปลิวหอนจุก หงอนมันนะครับ ตรงหัวมันอะ บ้านกกอกเรียกหงอน ตรงนั้นมันจะเป็นจุกๆ ขึ้นไปนะครับ ก็เลยเรียกว่านกปลิวหงอนจุก ถ้าภาษาใต้เรียกว่านกขอดนะครับผม ภาษาใต้เรียกนกขอด ภาษาภูไทยเรียกนกปิดปลิวหงอนจุก กระรอกกระแตก็เยอะนะครับแถวนี้ ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็น มันเสียวนะครับ เดินลำบาก เดินไปหาเห็ดเดินลำบาก อันนี้เห็ดอะไรนี่ เห็ดอะไรเนี่ย พ่อแม่พี่น้อง นี่เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรนี่ สี โอ้ สีสวยจังเลยนี่ พ่อแม่พี่น้อง เห็ดอะไรเนี่ย สวยสวย เห็ดอันนี้ สีทำไมมันสวยจัง อันนี้คล้ายๆ สาหร่ายทะเลจังเลย นี่นะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เอาแล้วสิ เอา เห็ดแดงนะครับ เห็ดแดง นี่นะครับ เห็ดแดง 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 เจอแล้วพ่อแม่พี่น้อง เจอแล้ว ตัวนี้ก็เป็นเห็ดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเห็ดเหมือนกันนะ เอาไปแกงหรือเปล่าเห็ดนี้ ก็เอาไปแกงหรือเปล่าเห็ดนี้ ก็เอาไปดีกว่า แต่เห็ดนี้ก็เยอะนะครับผม เห็ดแดงก็เยอะ เห็ดอันนี้ก็เยอะ เอาไปด้วยกันนี่แหละ เอ๊ะ เห็ดสีม่วงนี่ทำไมมันเยอะจังเลย เห็ดสีม่วงนี่ เอานะครับ เอาเห็ดนี้ไปแกงกินเหมือนกัน นี่ครับผม เห็ดอะไรเหมือนใบเฟิร์นจังเลย ครับผม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ เดี๋ยวจะได้ถ่ายทำคลิปลงให้ดูได้ชมเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ